สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาแล้วตามตอนลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดท่านผู้ชมหมานกันบ่ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเขาอยู่ สามสี่ สำนักหมานกันแน่บ่ท่านผู้ชม ชุดเต็มเขาเป็นงวดที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตรงๆเลยเนาะท่านผู้ชมว่างเจ็ดงวด เข้ามาเจ็ดงวดตรงๆส่วนใหญ่ไปล่างเนาะค่ะเนาะ เอางวดนี้ตามต่อเนาะท่านผู้ชมงวดวันจันทร์ลาวพัฒนาชุดเต็มแอดมินหน่อยตามต่อเด้อท่านผู้ชม ขอให้ปังคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินหน่อยน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดบ่สะดวกแชร์กดหัวใจ กดไลค์ให้กับพ่อเด้อท่านผู้ชม พอมีกำลังแรงใจมาลงคลิป ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ปล่อยต่องวดคือพ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ เราก็มาเบิ่งนำท่านผู้ชมมีสำนักใดเขาแน่เขาอยู่ สามสี่ สำนักเด้อค่ะเด้อ ชุดเต็มแอดมินหน่อยเข้าไปที่เจ็ดหกข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ชุดเต็มเข้าข้างล่างมาเจ็ดงวดละเด้อท่านผู้ชมหกงวดเนาะค่ะเนาะเข้ามาหกงวด ไปบนอยู่งวดหนึ่งแต่ว่าเข้าตรงๆเด้อท่านผู้ชม บนล่างกลับเอาทุนคืนน้ำแน่เด้อท่านผู้ชม คาเทีย มันออกตัวกลับเนาะค่ะเนาะ กลับไว้นำ เน้นตรงๆกลับไว้ด้วยกลับเอาทุนคืนนำเด้อท่านผู้ชม ต่อมาแม่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี กอดคอกันมาท่านผู้ชมเลขเด่นเจ็ดหกห้า เจ็ดหกกอดคอกันมาท่านผู้ชม ของแม่ เอฟ ซี ของหนูหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอเสียงเงิด พอเสียงเงิดเหล็กเด่นบ่มาแต่วัดเจาะแตกหกเจ็ด แม่นาง แม่นางเขาแต่เหล็กติดเด้อค่ะเด้อเขาแต่เหล็กเด่นท่านผู้ชมเจาะบ่แตกเนาะค่ะเนาะ เหล็กวินบ่มาท่านผู้ชม ปูสังขะเขาแต่เหล็กเด่นกวาดคว้ากันมาเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เอาตามต่องวดหน้าท่านผู้ชม เหล็กเด่นปูสังขะเดินดีมาก เอ็ดกาแฟดำเอ็ดกาแฟดำเหล็กเด่นเขาทั้งสองเด้อค่ะเด้อเด่นหกร่องหนึ่งเขามาทั้งสองเลย เจาะแตกเจ็ดหกตรงๆท่านผู้ชม สำนักที่สี่ที่เจาะแตก ลาวพัฒนา พ่อกมสิบหลุดเด้อท่านผู้ชมพ่อกมสิบฝากมาขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ เลขเด่นหลุดท่านผู้ชมหลักหน่วย การหลุดนะคะเนาะพอฝากมา ขอโทษพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อเลขหลุดท่านผู้ชม มีเขามีหลุดนะคะเนาะหลักหน่วยบนล่างของพอ เขาดีท่านผู้ชม เขาติดกันมาหลายงวดแล้ว บ่ว่าจะเป็นแนวทางอันใดก็มีเขามีหลุดคือกันเนาะท่านผู้ชม ต่อมาสุดท้าย รวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อย งวดที่ผ่านมาเขาอยู่สองสูตรท่านผู้ชม เด่นเดินดีสิบสามงวดติดละเด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดีเขามาสิบสามงวดติดแล้ว สมัยก่อนเขาสามสิบเอ็ดงวดติดเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นมันสิเดินดีคือสมัยก่อนละบ่ท่านผู้ชมสุดเด่นเดินดีหนูน้อย เขามาสิบสามงวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อเลขติดหลุดเด้อท่านผู้ชม หลังจากที่หลุดไปกลับเขามาเดินหกงวดติด สิอยู่ระหว่างนี่ล่ะท่านผู้ชมสูตรนี่ สิอยู่ระหว่างนี่ล่ะหลุดไปแล้วบ่เกินสองงวดท่านผู้ชมบ่เกินหนึ่งงวดหรือสองงวด ก็กลับเข้ามาอีกคือเก่า สองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวสูตรสองหลุดท่านผู้ชมหลุดพร้อมกันสามสูตร สี่สูตรเนาะค่ะเนาะ เลขบ่มานำกันนี่ก็ดับเอาอยู่แล้วก็เด่นบ่มาพร้อมท่านผู้ชม หลักร้อยชนปังอีกแล้วเด้อค่ะเด้อกอดคอกันมาเจ็ดหกท่านผู้ชมหกเจ็ดเจ็ดหกกอดคอกันมาพร้อมหลักร้อย เอาสำหรับงวดวันจันทร์ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเจาะแตกสี่สำนักเด้อท่านผู้ชมรวมทั้งหมด เจาะแตกสี่สำนักเอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะ เอาท่านผู้ชมก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยได้วางแนวทางเลข ดับหน่วยล่าง ไปแล้วนะคะเนาะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางเลขดับ ดับหน่วยล่าง ก็คือดับหลักร้อยลาวพัฒนา อ่านนำเนี่ยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยเห็น พ่อแม่ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ ว่าเลขเด่น อ่านนำเด้อค่ะเด้อหนูน้อยเขียนไว้อยู่ว่าเป็น เลขดับ ดับหลักร้อยลาวพัฒนา ก็คือหลักหน่วยล่าง ดับเอาอยู่มาหลายงวดติดละเด้อท่านผู้ชม ล่าสุดดับสี่ ผ่าน งวดวันจันทร์ เขียนใส่แผ่นใหม่แล้วเด้อค่ะเด้อแผ่นเก่าเต็มท่านผู้ชมแผ่นเก่าเต็มไปแล้ว ต่อแผ่นนี้ หนูน้อยสิเขียนว่า ดับร้อยหน่วยล่าง คงสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะบ่สับสนเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ ดับร้อยหน่วยล่างลาวพัฒนานี่ดับหลักร้อยก็คือ หลักหน่วยล่างของลาวพัฒนามันจะแตกต่างกับรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ ดับร้อยลาวก็คือหลักหน่วยล่าง งวดนี้ได้ดับสี่ เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ มาต่อกันเลยพ่อกมสิบ ลาวพัฒนาพ่อกมสิบนะคะงวดนี้ได้เด่น งวดนี้ได้เด่นหนึ่งกับสอง บนล่างนะคะ จับคู่สองตัวบนล่างมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และหนึ่งเจ็ด หน่วยบนล่าง หลักหน่วยบนล่างงวดนี้ได้เด่น หก เจ็ด สาม สี่ ห้า แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ แนวทางลาวพัฒนาพ่อกมสิบ อันนี้คือแนวทางเลขดับเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ